โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับนี่อยู่ผมไหลคงนะฮะเดี๋ยวนี้เราจะพามา สอนหาวิธีฟาร์ม medal ของด่าน Hunter Hunter นะครับนี่ Hunter อ่า Huntsman Metal นะครับ โอเคนะเราก็ให้เราอยู่ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ เออ โลกมาโลก Hunter ก่อนนะครับโลก Hunter Land of End นะฮะ แล้วพอเราเกิดตรงนี้ปุ๊บก็ให้เรามาทางนี้ฮะ วิเด็ดเลยครับ จุกดแดนแล้วไปโดนสุ่มนะครับโอเค ให้เรามาตรงนี้แล้วก็ไปทางนี้นะครับ ก็กดบินไปเลย หรือว่าจะอ้อมฝั่งนู้นก็ได้นะโอเค ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ให้เรามาตรงนี้นะเหมือนตรงนี้โอเคเราใส่ทีมนะ ใส่ทีม ใครมีทีมเราก็ใช้ทีม drop ก็ได้นะเพราะจะได้ drop เยอะอย่างตอนนี้ผมมีเอ่อ boost drop แล้วก็ไก drop คูณสี่นะก็ ตีนี่เลยนะครับเอ่อ green mining rig นะก็ตีอันนี้เลย แล้วก็ยืน ฟาร์มปล่อยฟาร์มอย่างนี้ไปจนกว่ามันจะ drop นะก็โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิด drop จะได้เท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่ามี limit การ drop หรือเปล่านะครับเออยังไงก็ลองฟาร์มกันดูเรื่อยๆนะเพราะว่า มันก็ได้นะ เพียงแต่ดูก่อนว่าจะได้ตอนไหนนะ เอ๊ะทำไมมันไม่ drop สักที โอเคนะครับก็ drop แล้วเนี่ยสี่สิบแปดได้มาเนี่ยร้อยสี่สิบสี่ฮะนี่ drop แค่สี่นะ drop แค่สี่เอง ได้มาสี่สิบสี่เลยแล้วก็ยืน อ่าฟาร์มตรงนี้ยืนได้เพียงนี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะ ตอนนี้ก็มีอยู่พันสองแล้วก็ดีฟาร์มไม่นานนะก็ได้มา กันนี้แล้วอ่า drop นิดเดียว ใครที่มีที่แบบนี้น่าจะได้เยอะพอสมควรเลยนะ ก็โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับการฟาร์มก็คือ นี่เลยฟาร์มก่อนที่ raid จะมานับเป็นเพราะว่าที่ฟาร์มได้เพราะว่าอัปเดต สามจุดศูนย์จุดหนึ่งนะคือ เออมันแก้ให้นี่นะ buff ไม่ได้จากการ drop จากบอสนะฮะให้เยอะขึ้น แล้วก็ แก้ raid ด้วยนะเอ่อ chest drop ให้มัน drop ของเยอะขึ้นนะ drop ที่ใช้กล่องสีม่วงที่ใช้เอ่อ key raid raid chest key ในการเปิดนะฮะ คือ จะได้เยอะขึ้น เดี๋ยวเราจะไปลองลงให้ดูกันว่าได้เยอะแค่ไหนนะฮะ โอเคก่อนอื่น ก่อนอื่นก็มีโค้ดใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งโค้ดไว้ให้ใต้ คอมเมนต์นะครับแล้วก็มี game pass ใหม่ด้วย game pass ใหม่เอ่อ ที่สุ่ม buff แบบรวดเร็วนะสามครั้งเกลือแบบคูณสามถึงจะมา ให้ดูกันตอน ไปลง raid เสร็จนะครับโอเค เลย โอเคนะผมเดี๋ยวเราจะไป คือโน้ตบุ๊กมันกากขนาดไหนคุณผู้ชมดูดิ ภาพภาพไม่โหลดโหลดช้ามากเลยนะ สำหรับใครที่จะสนับสนุนก็ สามารถ donate ได้นะ ใต้ description เลยโอเค ไม่รู้ว่าจะไหว raid ด่านท้ายหรือเปล่านะเราไปลอง raid ด่านท้ายกันดู Speed Town โอเคไปเลย โอเคนะครับ เนี่ย โอ้โห ภาพไม่แทบไม่ render เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ เจอบอสกันเลยนะครับเพื่อความรวดเร็ว โอเค ตอนนี้ก็ถึงรองบอสกันแล้วนะฮะ มาดูกันว่ารองบอสจะ drop เอ่อ เหรียญเท่าไหร่นะเหรียญหินที่ใช้สุ่มปั๊บ <coughs> ได้มาร้อยหกสิบเลยนะฮะ drop สี่ก็ถือว่า ก็ก็เยอะอยู่นะไม่รู้เยอะหรือเปล่าแต่เราผมก็ก็เยอะนะโอเค แล้วก็จะถึงบอสกันแล้วนะฮะ ใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่าลงคนเดียวนะก็อาจจะนานนิดนึง เลยต้องใช้เอ่อ damage ช่วยนะไม่งั้นไม่ไหว โอเค ตีไปครับตีไป ใกล้จะถึง จุด บอสแล้วนะโอเค โดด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 มันไปเลยนะโดดเข้าไป ว่าแป้นพิมพ์น่าจะดังน่าดูต้องขออภัยจริงๆนะแป้นพิมพ์ ให้คีย์บอร์ดกากเกิน กากทุกอย่างนะโน้ตบุ๊กก็กากนะตุกได้ไหม โอเคเรามาถึงบอสกันแล้วนะเดี๋ยวเราจะ เร่งความเร็วคลิปไปตอนที่บอสตายกันเลยนะเพื่อความไว ขอหาที่ยึดเหนี่ยวใจ หาที่มั่นในการ ยืน เอ เอฟ เค ยาวๆก่อนนะ ถ้าเป็นอะไรโดดไม่ขึ้นเนี่ย อึ๊บชะโอ้โหไม่โดนนะเชื่อผม โอเค ตรงนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ ตีบอสตายกันเลยนะฮะ ไม่ติไม่ได้ตัดเราจะเร่งความเร็วคลิปไปตอนที่บอสตายเลยนะ โอเคตอนนี้บอสก็ใกล้จะเริ่มใกล้จะตายแล้วเริ่มเหลือสองร้อย billion แล้วอีกแป๊บนึงก็ใกล้จะตายแล้ว โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าของในกล่องม่วงจะได้เท่าไหร่กันเชียวนะ โอ้โหโดนอีกแล้วนะ ยืนตรงนี้ก็ไม่ได้ปลอดภัยนะโอ้โหอุตส่าห์มายืนหลบแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเคลียร์กระเป๋ากันนะฮะ กระเป๋าโล่งแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะ drop ยังอยู่นะ drop คูณสี่ ไม่รู้ว่า drop กล่องเกี่ยวกับกล่องป่ะนะโอเคเปิดดู ปึ๊บ นี่นะครับผมโอ้โหได้ ได้มาพันสามเลยเยอะมากนะพันสามเลย เราก็ได้ของพวกนี้เยอะขึ้นสงสัยผมจะดวงไม่ดีว่ะไม่ได้ skin เฉยเลย โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับการเอ่อ ปรับให้ rate กล่อง rate drop เยอะขึ้นนะแล้วก็ อ่าอย่างเหลือหนึ่งอย่างก็คือ นี่นะ game pass ใหม่สำหรับอัปเดตนี้ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะ ไปที่สุ่มกันเลยนะตรง อืม โอเคนะผม โอเคมาตรงนี้กันเลยตรง reroll นะฮะ จะมาดูกันว่ามันได้เยอะ เฮ้ยมันสุ่มได้ไวขนาดไหนนะ โอเคเวลาละมาเลย จะตั้งเป็นเอ่อ Celestial นี่คือเอ้ยอันนี้คือ buff ใหม่นะ buff ใหม่ เป็นระดับ cosmic เป็น black hole เลยนะ โอเคนะครับแล้วก็สุ่ม เอ่อ auto reroll สามารถใช้กับ เอ่อการสุ่ม auto อย่างเดียวนะฮะ game pass ใหม่ คือถ้าเกิดสตาร์ทปุ๊บก็จะได้แบบนี้นะสาม อันแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรา เออขอเป็นตัวนี้แล้วกัน ถ้าเกิดเราสุ่ม reroll เฉยๆมันจะไม่ขึ้นนะต้องเป็น auto reroll เท่านั้นนะ ประมาณนี้นะผมก็ สำหรับ game pass ใหม่ก็ประมาณนี้นะแล้วก็ คลิปนี้ก็น่าจะไว้ประมาณนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้นะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืม ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม